สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ IPO หุ้น PTC หรือว่าบริษัท Premier Tank Corporation จำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ในระหว่างที่ภาพรวมของตลาดหุ้นณปัจจุบันเนี่ยยังมีความกังวลอยู่ว่าดัชนีเซ็ตจะขึ้นไปตรง 1,700 จุดได้หรือเปล่า แล้วก็ผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 64 ของบริษัทจดทะเบียนก็ยังออกมาไม่หมดทุกบริษัทนะครับ ยังออกมาไม่เยอะพอด้วย ณ ตอนนี้นะครับก็เลยยังไม่มีข่าวอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นมันก็เหมือนจะเป็นการซึมขึ้นนะครับ ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความกังวลแหละ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับ ในความกังวลเนี่ยเราจะเห็นว่าต่างชาติก็ทยอยเข้ามาซื้อตลอดเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่น่าสนใจแหละนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู IPO หุ้นที่อยู่ในตลาด MAI นะ อย่าง หุ้น PTC นะครับ หรือว่าบริษัท Premier Tank Corporation จำกัดมหาชน ซึ่งธุรกิจของหุ้น PTC นะครับ ก็ทำเกี่ยวกับคลังเก็บน้ำมันเชื้อเพลิง ก็จะมีทั้งบริการรับเก็บน้ำมันนะครับ จ่ายผลิตภัณฑ์เชื้อเพลิงสำเร็จรูปประเภทเบนซิน และก็ดีเซลให้กับลูกค้า แล้วก็จะมีในส่วนของบริการผสมน้ำมันเชื้อเพลิงพื้นฐาน และสูตรเพื่อให้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเชื้อเพลิงสำเร็จรูปแก่ลูกค้า โดยที่คลังน้ำมันของหุ้น PTC ณ ปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่ 2 แห่ง ก็คือที่ขอนแก่นแล้วก็ที่ศรีสะเกษนะครับ ก็เป็นคลังน้ำมันอิสระนะครับ เข้าใจว่าลูกค้ารายใหญ่ของเขาก็คือ PTTOR โดยที่โครงสร้างรายได้ของตัวบริษัทจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ส่วน ซึ่งอันนี้จะยึดจากงบผลประกอบการในราย 9 เดือนปี 64 นะครับ แล้วก็จะพบว่ารายได้ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากรายได้จากการให้บริการรับเก็บผสมและจ่ายน้ำมัน สัดส่วนอยู่ที่ 85.87% แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นรายได้จากการให้เช่านะครับ สัดส่วนอยู่ที่ 14.13% ต่อมาถ้าเรามาดูกันในส่วนของงบผลประกอบการตั้งแต่ปี 61 ถึงปี 63 เราจะพบว่ารายได้จากการให้บริการของตัวบริษัทก็เพิ่มขึ้นมาทุกๆปีนะครับ แต่ว่าพอมาคิดเป็นกำไรสุทธิ เรากลับพบว่ากำไรสุทธิค่อนข้างที่จะผันผวนอยู่พอสมควร โดยในปี 61 เนี่ยกำไรสุทธิอยู่ที่ 75.42 ล้านบาท แต่พอมาปี 62 นะครับกำไรสุทธิก็ลดลงอยู่ที่ 55.43 ล้านบาท แล้วก็ในปี 63 เนี่ยกำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 111.06 ล้านบาท ในขณะที่งบผลประกอบการในราย 9 เดือนปี 64 เราจะเห็นว่ารายได้จากการให้บริการของตัวบริษัทก็ลดลงมานะครับ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี 63 ที่ผ่านมา ซึ่งก็อยู่ที่ 166.29 ล้านบาท พอคิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ก็อยู่ที่ 72.23 ล้านบาท ก็ลดลงมาจากในช่วงเดียวกันของปี 63 เหมือนกันนะครับ ในส่วนของกำไรสุทธิ จากงบผลประกอบการข้างต้นนี้เราก็จะพบว่ากำไรสุทธิของตัวบริษัทก็ค่อนข้างที่จะผันผวนอยู่พอสมควรนะครับถึงแม้ว่ารายได้ของตัวบริษัทนั้นจะเติบโตขึ้นมาทุกๆปี เพราะฉะนั้นใครที่สนใจหุ้นตัวนี้ก็อาจจะต้องมาพิจารณาในส่วนตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมมองว่าเขารับจ้างแบบรับจ้างเก็บรับจ้างผสมอะไรแบบนี้มันไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องราคาน้ำมันหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาพิจารณาเพิ่มเติมเนาะ ต่อมาในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัท ปัจจุบันตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 556.34 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมอยู่ที่ 119.07 ล้านบาท แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 407.06 ล้านบาท ซึ่งเมื่อคิดเป็นค่า DE ก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.29 เท่านะครับ ถือว่าตัวบริษัทก็แบกรับหนี้เอาไว้ค่อนข้างต่ำพอสมควรนะ ก็ถือว่างบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับหุ้น PTC สำหรับวัตถุประสงค์ในการ IPO ในครั้งนี้นะครับ เงินที่ได้ก็จะนำไปชำระเงินกู้ยืมแก่สถาบันการเงินจำนวน 120 ล้านบาท ส่วนที่เหลืออีกจำนวน 248.38 ล้านบาท ก็จะเป็นเงินทุนหมุนเวียนภายในบริษัท ก็เรียกได้ว่าชำระทีเดียวเนี่ยหนี้สินหมดไปเลยนะครับ เพราะว่าหนี้สินของเขาอยู่ที่ประมาณ 119 ล้านบาทโดยประมาณถูกไหม เราก็ต้องมาดูต่อไปว่าหลังจากที่เขาชำระไปแล้วหนี้สินของเขาจะ หมดไปเลยหรือจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ โดยที่จำนวนหุ้นทั้งหมดหลังจากที่ IPO แล้วจะอยู่ที่ 410 ล้านหุ้น ซึ่งเขา IPO ออกมาให้ผู้ถือหุ้นทั่วไปเนี่ยจำนวน 110 ล้านหุ้นนะครับ หรือคิดเป็น 26.83% ซึ่งราคา IPO ก็อยู่ที่ 3 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาพาก็คือ 50 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แล้วก็เปิดให้จองซื้อ IPO เมื่อวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาแล้ว ก็คือหมดเขตแล้วนั่นเองนะ ถ้าเราเอากำไรสุทธิในปี 63 มาหารลงจำนวนหุ้นหลังจากที่ IPO แล้วก็คือ 410 ล้านหุ้น เราจะได้กำไรต่อหุ้นนะครับ เราก็เอามาหาค่า PE กับราคา IPO ในครั้งนี้ก็คือ 3 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้น เราจะได้ค่า PE ประมาณ 12-13 เท่านะครับ โดยประมาณ ก็ถือว่าค่า PE ของตัวบริษัทก็ค่อนข้างน่าสนใจนะ แต่ว่า เราอย่าลืมว่าผลประกอบการของเขานะครับ ในส่วนของกำไรสุทธิเนี่ยค่อนข้างที่จะผันผวนอยู่พอสมควร ซึ่งหลังจากที่งบผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 64 ออกมาแล้ว ค่า PE ของตัวบริษัทก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ว่า ก็ถือว่าค่า PE ก็อยู่ในระดับที่น่าสนใจอยู่นะ สำหรับผมเองนะครับ ก็ต้องไปพิจารณาเพิ่มเติมแหละ สำหรับใครที่สนใจหุ้นตัวนี้นะครับ อย่างไรก็ดีคือจองไม่ทันแล้ว อาจจะต้องมารอดูกันหน้างานนะครับ สำหรับใครที่รู้ว่าวันไหนเขาจะเทรดวันแรกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับสำหรับหุ้น PTC นะ หรือว่าบริษัท พรีเมียร์ แทงค์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์เป็นเพื่อนหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ